ด้วยความที่อัสสัมเป็นโรงเรียนที่มีความเพียบพร้อมทั้งด้านขนาดบุคลากร แล้วก็สาขาวิชา สาขาศิลป์อาร์ตนี่เป็นสาขาวิชาที่แทบจะไม่มีโรงเรียนไหนในในในละแวกนี้มี แล้วลูกสาวมีความต้องการก็เลยเลือกที่จะมาให้ลูกสาวเรียนที่นี่ แล้วก็ให้คำนิยามสามดอเด็กแล้วกันค่ะ ก็คือดึงศักยภาพของนักเรียนได้ดี สองดันดันทุกสาขาวิชาทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนได้ดีสามก็คือดีดีที่สุดในละแวกนี้แล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะให้ลูกมาเรียนที่นี่ ขออนุญาตเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านที่มีความสนใจแล้วก็เลือกในสิ่งที่ลูกรักทำในสิ่งที่ลูกฝัน ที่นี่จะเป็นตัวเลือกที่ดี ตอบโจทย์ในสิ่งที่ลูกเป็นเรียนอย่างไรให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ก็เรียนแผนการเรียนนี้ก็มีประโยชน์ที่เราได้เพิ่มพูนทักษะทางด้านศิลปะ แล้วก็ได้เพิ่มเติมเติมแต่งจินตนาการของเรา แล้วก็ได้ค้นหาตัวตน แล้วก็ดึงศักยภาพในตัวเองมาใช้ด้วยค่ะ
ก็ได้เพิ่มพื้นฐานค่ะ จากที่เราเคยได้แค่บางอย่างก็มาเรียนที่นี่ก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
แผนการเรียนนี้นะคะ ครบทุกอย่างอุปกรณ์ครบทุกอย่างการเรียนทุกวันเนี่ยมีความสุขมากๆเลยค่ะ ครบทั้งสองมิติสามมิติ แผนการเรียนนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมของผมก็คือได้จัดเวิร์กช็อปให้น้องๆทั้งงาน Open House หรือว่าจะเป็นงานวันวิชาการครับ เพื่อส่งเสริมให้น้องๆได้รู้ว่าศิลปะคืออะไรบางคนอาจจะยังไม่มั่นใจว่าตัวเองชอบอะไรก็ให้น้องๆได้ลองมาศึกษาหรือลองมาทำดูก่อนครับ
ส่วนผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะ บอกเลยค่ะว่าทุกผลงานเป็นความภาคภูมิใจของหนูเลยค่ะ เพราะว่าแผนการเรียนของเรานะคะ มีการจัดกิจกรรมและการสร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลายมากเลยค่ะ ทางโรงเรียนของเราได้มีการจัดเวิร์กช็อปไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าภายนอกค่ะ ทางโรงเรียนเราส่งเสริมและ สมรรถภาพของโรงเรียนได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญทุกคนเนี่ยมาเรียนแผนการเรียน Creative Art ของเรานะคะ รับรองแผนการเรียนของเราเนี่ย ครบทุกอย่างพร้อมทุกอย่างนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากฝากบอกไว้ว่า สาม สอง หนึ่ง มาเรียนศิลปะกันไหม จะได้วาดฝันของเราให้เป็นจริง เย้